สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ความบันเทิง ของ ภาพยนตร์นะครับ การแสดงละครของน้องต่อและก็น้องแอฟนะครับ เป็นการแสดง บางบทบางตอนนะครับ เก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ขอให้ภาพบรรยายไปในตัวนะครับ จะไม่มีเสียงนะครับ เสียง ในฟิล์มนะครับ ก็ จะขอเชิญรับชม ด้วยเสียงดนตรีเสียง พิณไปเพราะๆนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้หวังทำลายชื่อเสียงของน้องต่อน้องแอฟนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ